เจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะผัดกะเพราหอยขมเจ้า หอยบ้านเฮาเลยเนาะเจ้า แกะขี้แกะหยังออกแล้วนะเจ้า ต้องเอาไปต้ม ไปลวกหื้อมันสุกแหมหน้อยเจ้า แล้วก็เฮาก็เอามาแกะออกเนาะเจ้า ไปดูส่วนผสมกั๋นเนาะเจ้า มีหอยขมเจ้าตี้เฮาแกะแล้วเจ้า มีใบกะเพราเจ้า แล้วก็มีพริกเจ้า พริกแห้ง หอมแดงกับหอมขาวต๋ำแบบหยาบๆเนาะเจ้า หอมแดงซอยแหมหน้อยเจ้า ถ้ามีหอมหัวใหญ่ก็ใส่หอมหัวใหญ่ได้นะเจ้า มีส่วนผสมบ่นักเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเจ้า ใส่พริกเจ้าตี้เฮาต๋ำเรียบร้อยเจ้า ใส่ลงไปต๋อนน้ำมันฮ้อนๆเลยเจ้า จากนั้นเฮาก็ใจ๊ไฟก๋างๆเนาะเจ้า หื้อพริกมันไหม้เนาะเจ้า คั่วพริกหื้อหอมเจ้า แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเจ้า ผัดหอมแดงหื้อมันสุกแหมหน้อยเจ้า กะเพราก็เป๋นกะเพราบ้านเฮาเนาะเจ้า ออกคนเดียวเนาะเจ้า กะเพราดำเจ้า จะคิวหน้อยเนาะเจ้า หอมหน้อยเจ้า ผัดหื้อหอมสุกเนาะเจ้า รอสักกำเนาะเจ้า หอยเริ่มสุกก็ใส่หอยลงไปเลยเจ้า บางคนชอบแบบจูบเอาก็บ่ต้องแกะก็ได้นะเจ้า ใส่ตึงเปลือกเลยก็ได้นะเจ้า แต่เฮาเยียะแบบธรรมดาเจ้า คือแบบง่ายๆแหมหน้อยเจ้า บ่ต้องจูบเนาะเจ้า ตักกิ๋นได้เลยเจ้า สะดวกแหมหน้อยเจ้า จากนั้นก็ผัดหอยหื้อสุกแหมหน้อยเจ้า กรอบๆหน้อยเจ้า ผัดไปเรื่อยๆเนาะเจ้า หื้อพริกกับหอยเข้ากั๋นเจ้า หอยขมหรือหอยจูบบ้านเฮาเนาะเจ้า จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยเจ้า คนหื้อเข้ากั๋นเนาะเจ้า หื้อกะเพรามันสุกแหมหน้อยเจ้า เริ่มหอมแล้วเจ้า อันนี้ก็บ่เกยเยียะเตื้อนะเจ้า ส่วนมากจะเอาไปแก๋งกับต้มเนาะเจ้า ใส่แก๋งแคใส่หยังเอี้ยเจ้า แก๋งใส่น้ำปูเนาะเจ้า วันนี้เฮาเอามาเยียะครั้งแรกเจ้า ผัดกะเพราครั้งแรกเนาะเจ้า กิ๋นกับข้าวหุงข้าวนึ่งเจ้า ได้หมดเนาะเจ้า ผักเริ่มจะสุกแล้ว ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วเจ้า เฮาก็จะมาปรุงรสเจ้า ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า ใส่รสดี ซีอิ๊วขาว ชูรสลงไปเลยเนาะเจ้า ขาดหยังก็ใส่ลงไปเลยเนาะเจ้า น้ำป๋าก็ได้เจ้า จากนั้นก็คนหื้อเข้ากั๋นเจ้า ผักบ่ค่อยแห้มนะเจ้า เฮาจะผัดหื้อมีน้ำคลุกคลิกแหมหน้อยเจ้า กิ๋นกับข้าวหุงลำเจ้า เสร็จแล้วเนาะเจ้า เตรียมจานรอเลยเจ้า ถ้วยก็ได้เจ้า หน้าต๋าประมาณนี้เลยเจ้า บ้านๆเลยเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์คลิปเฮา แล้วก็คลิปต่อๆไปของเฮาตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า